ตอนที่ 3 น้องแมงมุมก็ได้เล่าให้ฟังว่าพระเอกนั้นหมดสติไปและได้เอมม่าและชินช่วยเอาไว้มาโคโตะก็ได้ถามสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขาว่าคุณคือใครเธอก็ได้บอกว่าเธอคือน้องแมงมุมดำนั่นเองเนื่องจากทำสัญญากับมาโคโตะจึงทำให้เธอนั้นได้ร่างนี้มาแต่ดูเหมือนว่ามาโคโตะจะไม่รู้เรื่องเลยว่าไปทำตอนไหนชินและผู้เฒ่าคนแคระก็ได้เข้ามาดูอาการของมาโคโตะมาโคโตะก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจชินสักเท่าไหร่นะที่ตัวเขานั้นถูกทำสัญญาระหว่างที่ไม่รู้สึกตัวและผู้เฒ่าคนแคระคนนี้ก็คือคนที่ถูกนับถือว่าเป็นผู้อาวุโสเผ่าคนแคระเนี่ยมีชื่อเสียงในการสร้างสิ่งประดิษฐ์และสมบัติที่มีชื่อเสียงตะลุงคนแคระก็ได้แนะนำตัวของเขานะครับเขามีชื่อว่าเบเลนเบเลนก็ได้ขอร้องให้มาโคโตะนั้นรับพวกเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้กับมาโคโตะและเป็นผู้ปกครองของพวกเขามาโคโตะก็ตอบรับทันทีเลยนะครับง่ายเกินแต่ชินก็ได้เข้ามาขัดและเสนอเงื่อนไขว่าให้พวกเบเลนนั้นช่วยสร้างเมืองจัดหาอาวุธและต้องจ่ายค่าเช่าด้วยอีกทั้งต้องยอมรับมาโคโตะนั้นเป็นผู้ปกครองเบเลนก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นนะและขอเวลาไปเกลี้ยกล่อมเพื่อนร่วมเผ่าของพวกเขาแต่ก่อนจะไปเนี่ยชินก็ได้ให้เกล็ดมังกรของเธอเหมือนจะเป็นของกำนัลหรือว่าใช้ของมาล่อตาล่อใจเบเลนอะนะตัดภาพไปอีกทีมาโคโตะก็ได้มาเดินสำรวจตามหาเมืองมนุษย์และดูเหมือนว่าเขาก็จะเจอนะแต่ชินก็ได้เข้ามาบอกเรื่องด่วนกับมาโคโตะและเรื่องด่วนที่จะมาขอร้องมาโคโตะนั้นมันก็คือการตั้งชื่อนั่นเองแต่ดูเหมือนว่าการตั้งชื่อที่มักง่ายของมาโคโตะจะไม่ค่อยถูกใจสาวๆเลยนะครับและชื่อแรกที่มาโคโตะตั้งให้ชินนั้นก็คือโทโมเอะซึ่งชื่อนี้ก็เป็นชื่อของนักรบสาวที่กล้าหาญที่สุดเท่าที่มาโคโตะรู้จักมานะชินหรือโทโมเอะก็รู้สึกชอบชื่อนี้มากๆเลยนะและก็ได้มีแสงเปล่งประกายออกมาจากตัวเธอโทโมเอะก็ได้บอกว่าการตั้งชื่อให้นั้นสามารถทำให้คนที่ถูกตั้งชื่อนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะโทโมเอะรู้สึกดีใจสุดๆเลยที่มาโคโตะนั้นตั้งชื่อให้กับเธอส่วนคนต่อไปเนี่ยก็เป็นของน้องแมงมุมมาโคโตะก็ได้ตั้งชื่อเธอว่ามิโอะซึ่งชื่อของเธอนั้นก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นจากศูนย์และตอนนี้ก็ถูกเติมเต็มแล้วมิโอะก็น้อมรับชื่อนี้ด้วยความยินดีเลยนะตัดภาพไปอีกทีดูเหมือนว่าเบเลนก็ได้เกลี้ยกล่อมเพื่อนๆของเขามาแล้วนะโดยมีทั้งเผ่าคนแคระแมงมุมและก็มังกรเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยก็มาลงคะแนนกันก่อนนะครับว่าจะเรียกมาโคโตะแบบไหนอ้าวซะงั้น โดยมี3 choice ให้เลือก นายท่าน นายน้อย และผู้อาวุโส แต่ดูเหมือนว่าจะลงเอยที่นายน้อยนะครับ นายน้อยก็นายน้อยวะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กล่าวคำทักทายต่อกันและกัน โดยเริ่มจากคนแคระนะครับ และตาลุงคนแคระคนนี้มีชื่อว่าเอล เป็นผู้นำของเหล่าคนแคระอาวุโส เอลก็ได้คิดว่ามาโคโตะนั้นดูใกล้เคียงกับมนุษย์จัง ก็มนุษย์สิเฟย และเอลก็ได้พูดว่าคนรับใช้ทั้งสองหากเป็นมนุษย์แล้วจะไม่สามารถปกครองได้ หรือว่าท่านจะได้รับหน้าที่มาจากเทพธิดาที่ควบคุมโลกนี้ มาโคโตะที่ได้ยินชื่อเทพธิดาเนี่ยก็ขึ้นเลยนะ มาโคโตะก็ได้บอกด้วยอาการโมโหว่าไม่ได้รับอะไรเลยสักนิดทำให้เอลนั้นโล่งอกไปเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นไม่เห็นด้วยกับเทพธิดาเหมือนกัน และต่อไปก็เป็นญาติของโทโมเอะชื่อว่าเผ่ามิสทีโอริชาร์ดมีพลังประสานของธาตุน้ำและธาตุลม เป็นเผ่าที่มีพลังมากพอสมควรทำถึงจุดเด่นแล้วก็คือเกล็ดที่งดงามนี่แหละ และต่อไปก็เป็นญาติของมิโอะมีชื่อว่าอัคคี เป็นเผ่าที่หนีความหิวโหยไม่พ้นแต่พอได้รับวิญญาณของมาโคโตะก็กลับเป็นปกตินะครับมาโคโตะก็สงสัยนะว่าวิญญาณอะไรยังไงซึ่งนั่นมันก็คือเลือดและพลังเวทที่ได้รับจากมาโคโตะในตอนที่สู้กันนั่นเองมิโอะก็ได้สาธิตให้ดูซะเลยอีกทั้งก็ยังมี skill ฟื้นฟูที่สุดยอดอีกด้วยหลังจากนั้นมาโคโตะก็ได้มอบหมายให้โทโมเอะและมิโอะนั้นคอยบอกอะไรหลายๆอย่างกับคนที่มาใหม่ด้วยเพราะในตอนนี้นั้นมาโคโตะอยากจะเจอมนุษย์ซะมากกว่านะและมาโคโตะก็ได้วิ่งมาที่ยังเมืองที่เขาพบก่อนหน้านี้จึงทำให้มาโคโตะนั้นได้พบกับสาวแสนสวยผมทองคนนี้ระหว่างทางนะแต่พอมาโคโตะเข้าไปทักเธอเนี่ยเธอก็วิ่งหนีซะอย่างนั้นเลยมาโคโตะก็ได้คิดว่าคงอาจจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหลังก็ได้มั้งแต่พอหันไปดูเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยและเมื่อเขาเดินมาถึงประตูเมืองเนี่ยทุกคนก็ต่างเตรียมพร้อมที่จะปะทะกับมาโคโตะนะมาโคโตะก็ได้พูดว่าผมอยากจะเข้าเมืองนี้ครับแต่ดูเหมือนว่ามนุษย์เหล่านี้จะไม่เข้าใจภาษาของมาโคโตะเลยทุกคนก็ได้เริ่มยิงธนูใส่มาโคโตะทำให้มาโคโตะนั้นวิ่งหนีแทบไม่ทันเลยแต่พอมานึกดีๆเนี่ยเทพธิดาเคยบอกเขาว่าให้เขานั้นเข้าใจภาษาอื่นนอกจากมนุษย์หลังจากที่กลับมามาโคโตะเนี่ยก็จิตตกเลยนะพวกเอมม่ามิโอะโทโมเอะก็ได้เข้ามาดูอาการของมาโคโตะมาโคโตะรู้สึกเสียใจนะครับที่ตัวเขานั้นไม่สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้เลยแต่ดูเหมือนว่าทั้งเอมม่ามิโอะและโทโมเอะเนี่ยจะสามารถพูดภาษากลางที่เป็นภาษามนุษย์ได้นะโทโมเอะเนี่ยก็ได้แซวเรื่องหน้าตาของมาโคโตะด้วยมาโคโตะเนี่ยก็จัดให้สักหนึ่งทีเลยแต่โทโมเอะก็ได้อธิบายให้ฟังเหตุผลหลักๆก็คือพลังเวทของมาโคโตะที่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยดูบิดเบี้ยวไปซึ่งในสายตาของมนุษย์เนี่ยก็คงเห็นมาโคโตะนั้นเป็นจอมมารอะไรพวกนั้นนะแต่เอมม่าก็ได้บอกว่าพลังเวทนั้นน่ะสามารถระงับไว้ได้ด้วยการจินตนาการถึงพลังเวทแล้วใช้ฝาปิดเอาไว้ <laughs> ลดไปนิดนึงอะนะแต่มาโคโตะก็ไม่ยอมแพ้นะครับเขาก็จะเริ่มเรียนภาษากลางและหลังจากนี้ก็จะคอยทำอุปกรณ์ระงับเวทมนต์ด้วย1สัปดาห์ต่อมาสภาพหลังจากที่พยายามฝึกภาษามนุษย์เนี่ยก็แย่เลย2สัปดาห์ต่อมาคนแคระก็ได้เอาแหวนทดลองชิ้นนี้มาให้มาโคโตะทดลองมันเป็นแหวนดูดซับพลังเวทด้วยจิตสังหารของผู้สวมใส่แต่มันก็เป็นเครื่องมือต้องคำสาปคนแคระที่เห็นมาโคโตะหยิบไปใส่เนี่ยก็ได้รีบบอกว่าให้รีบถอดซะแต่มันก็แตกสลายง่ายๆเลยทำให้คนแคระคนนี้นั้นมีความมุ่งมั่นที่จะทำของต้องสาปสังหารให้มันดีกว่านี้นะ1เดือนต่อมาดูเหมือนว่าการเรียนและการออกเสียงของมาโคโตะก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยแต่มาโคโตะก็คิดจะใช้วิธีโชว์ตัวอักษรให้ดูจะง่ายกว่าและคนแคระที่สร้างอุปกรณ์ก็ได้เอาแหวนวงใหม่มาให้มาโคโตะมันมีชื่อว่าดรอปเนียแหวนดรอปเนียไม่เพียงแต่ดูดซับพลังเวทเท่านั้นแต่ก็ยังสามารถบีบอัดระดับให้สูงขึ้นอีกด้วยมันจะค่อยๆดูดซับพลังของมาโคโตะและถ้าหากเป็นสีแดงนั่นก็คือขีดจำกัดของดรอฟเนียและเมื่อถึงเวลานั้นมาโคโตะต้องถอดแหวนออกทันทีมาโคโตะก็ดีใจนะครับที่ตัวเขานั้นจะได้ไปเมืองมนุษย์แล้วตัดภาพไปอีกทีพวกเขาก็ได้เดินทางเข้าเมืองมนุษย์ด้วยรถม้าที่ขนผลไม้นะทำให้พวกเขานั้นสามารถผ่านยามเฝ้าประตูได้สบายๆเลยแต่ดูเหมือนว่าเมื่อพวกเขาผ่านเข้าไปเนี่ยก็ได้มีคนคอยสะกดรอยตามพวกเขานะมนุษย์ในเมืองนี้ก็มีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยแต่โทโมเอะก็ได้บอกว่านี่แค่ระดับธรรมดาธรรมดาเองและพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงยังกิลด์นักผจญภัยสาวสวยที่คอยต้อนรับเนี่ยก็รู้สึกสงสัยมาโคโตะเลยนะครับว่าจะมาลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยแต่ทำไมแต่งตัวน่าสงสัยจังมิโอะกับโทโมเอะเนี่ยก็ได้แผ่รังสีอำมหิตใส่เลยนะครับและบอกว่ามาโคโตะเนี่ยเป็นทายาทของสมาคมพ่อค้ และเธอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับประเภทของงานให้กับพวกมาโคโตะฟัง โดยพวกมาโคโตะจะต้องเริ่มจากระดับ E ก่อน แต่ถ้าหากพวกเขาสามารถทำงานถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้เนี่ย ก็จะสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปได้ แต่งานก็จะมีระดับพิเศษอยู่นะ โดยระดับพิเศษนี้เนี่ยจะไม่ได้รับการคุ้มครองประกันอะไรจากกิลด์ทั้งสิ้น และหากเมื่อพวกเขาทำงานสำเร็จจะได้รับการเลื่อนขั้นทันที โดยไม่ต้องรอให้ครบเกณฑ์ของงาน และอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ว่าจ้างเจาะจงชื่อมา จะได้รับเงินตอบแทน แต่ถึงจะทำงานสำเร็จเนี่ยระดับก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เธอก็ได้ถามกับมาโคโตะว่าได้ลงทะเบียนกับสมาคมพ่อค้าไว้หรือยัง ที่เธอถามแบบนี้ก็เพราะว่ามิโอและโทโมเอะอวยมาโคโตะซะเป็นทายาทของสมาคมพ่อค้าซะขนาดนั้นเลย มาโคโตะก็ไม่นึกเลยว่าจะมีสมาคมพ่อค้าด้วย เลยบอกผ่านตัวอักษรไปว่าตัวเขานั้นทำบัตรหาย เธอก็ได้บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องออกไปทำบัตรใหม่ที่เมืองซีเกะซึ่งอยู่ห่างออกไปพอสมควรเท่านั้นนะชายหัวทองที่ได้ยินเมืองซีเกะเนี่ยก็ดูเหมือนจะสนใจนะมาโคโตะก็ได้เดินไปดูบอร์ดนักผจญภัย โดยอันดับหนึ่งของนักผจญภัยก็คือมิวเอส rank SS ระดับ 444 แต่ดูเหมือนว่ามิโอกับโทโมเอะที่ถือใบประเมินอยู่ตอนนี้ระดับที่แสดงออกมานั้นก็คือ 400 พนักงานก็ได้ถามว่าใครมีใบประเมินที่ใหญ่กว่านี้ไหมน้องเหมียวก็ได้เอาใบประเมินที่ใช้ถึงระดับ 1,600 มาให้ และระดับของโทโมเอะที่แสดงออกมาก็คือ 1,320 ส่วนมิโอนั้นอยู่ที่ 1,500 ทุกคนในกิลด์ในตอนนั้นเนี่ยก็แตกตื่นกันยกใหญ่เลยโทโมเอะที่เห็นมิโอระดับสูงขนาดนั้นเนี่ยก็เดือดเลยนะครับโทโมเอะก็ได้บอกให้เปลี่ยนใบ แต่พนักงานก็ได้บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยระดับสุดยอดที่สุดในกิลด์นักผจญภัยทั้งหมดแล้ว และก็ได้รับการลงทะเบียนเรียบร้อยโทโมเอะก็ได้ถามว่านักผจญภัยที่ระดับสูงถัดกันล่ะ พนักงานก็ได้บอกว่าปัจจุบันอยู่ที่ rank Triple S ระดับ 920 ก็คือผู้ฆ่ามังกรท่านโซเฟียบูกาโทโมเอะก็ได้ถามอีกว่าเอาชนะมังกรแบบไหนเหรอ พนักงานก็ได้บอกว่าเอาชนะมังกรระดับสูงที่มีชื่อว่าแลนเซอร์โทโมเอะที่ได้ยินก็เหมือนจะรู้จักแลนเซอร์นะครับและต่อไปก็ถึงตามมาโคโตะซึ่งผลที่แสดงออกมาก็คือ rank E ระดับหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกใจขาใหญ่ที่มาก่อนนะตัดภาพมาอีกทีพวกมาโคโตะก็ได้มาหาโรงแรมพักค้างคืน แต่ดูเหมือนว่าราคาก็จะแพงเอาเรื่องเลยนะโทโมเอะก็ได้ใช้กำลังขู่จึงทำให้พวกเขานั้นได้พักโรงแรมดีๆในราคาถูกๆกันนะแต่ดูเหมือนว่าพวกมาโคโตะจะรู้ทันนะเกี่ยวกับของที่ราคาแพงและค่าห้องที่ราคาสูง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ตัวนะครับว่ามีคนสะกดรอยตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะว่าพวกเขานั้นมาในรูปแบบของพ่อค้า มาโคโตะก็ได้วานให้โทโมเอะนั้นคอยเฝ้าของที่เอามาด้วยหนึ่งคืน ส่วนมิโอกับมาโคโตะก็ได้ไปทานข้าวด้วยกันทิ้งให้โทโมเอะนั้นหงอยเหงาคนเดียว แต่แล้วก็ได้มีสาวสวยผมสีส้มเข้ามาหาพระเอกนะครับ และก็เป็นอันจบตอนที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกตอนที่ 3 ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ